เป็นถ้ำสามมิติ อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับร่วมยินดีด้วยนะครับกับสิ่งที่ทางตำบล ที่นะครับ ที่ทางศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดกาญจนบุรีคัดเลือก
ในการดำเนินโครงการนี้ก็เกี่ยวกับการจัดสวัสดิการเกี่ยว
ในทองผาภูมิส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันนะครับ ก็ วันนี้
นะคะนอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยก็ยังพ่วงตำแหน่งประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟ
ครับ
ผู้ใหญ่สุรสิทธิ์นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่หยองนั่นเองนะคะ
ครับ
นอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยก็ยังพ่วงตำแหน่งประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟและบุกผู้เยด้วยนะคะ
ผู้เยครับอืม
วันนี้ค่ะมาถึงที่วิสาหกิจชุมชนกาแฟและบุกผู้เยทั้งทีนะคะ ก็จะได้พาให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปดูกระบวนการแปรรูปกันนะคะ นอกจากการแปรรูปขายสินค้าแล้วก็อยากจะดึงเอ่อเอกลักษณ์ในชุมชนเข้ามาเป็นการท่องเที่ยวชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมพยายามให้เอาของดีในชุมชนอย่างที่บอกนะว่าทำยังไงให้วัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาวบ้านได้ออกสู่ชุมชนเราก็มีเรื่องลำตรงมีเรื่องการทอผ้าปัจจุบันนี้เราทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเยอะและมากแล้ว
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะได้ไปชมการแสดงของน้องๆด้วยนะคะที่จะมาแสดงให้เราดูรวมถึงผ้านะคะ
ครับ
ที่เป็นผ้าพื้นถิ่นของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
จริงๆที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเนาะเป็นกะเหรี่ยงโปนะครับเป็นกะเหรี่ยงนับถือศาสนาพุทธนะครับอัตลักษณ์ของคนที่เนี่ยก็คือการแต่งกายเนาะการแสดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการฟื้นฟูเรื่องวัฒนธรรมการแสดงของชุมชนนะครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำยังไงให้เราสามารถนำเอาวัฒนธรรมนะครับ ของชุมชนเนี่ยออกมานำเสนอทุกช่วงวัยในชุมชนน่าจะมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเด็ก
ค่ะ
วัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงอายุเนี่ยเราทำยังไงให้ทุกคนมีส่วนร่วมเราก็ไปเริ่มที่เด็กเยาวชนก่อนนะครับฟื้นฟูเรื่องลำตรง
อืม ค่ะ
ให้เด็กๆได้แสดงนะครับเขาก็จะมีความภูมิใจในวัฒนธรรมนะครับในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะครับ
อืม ค่ะ
พอในช่วงวัยกลางคนเนี่ยเรามีงานผ้า
ค่ะ
ซึ่งที่ผ้าทอเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ผมเอาเอาลวดลายพระราชทานนะครับมาให้ชาวบ้านแกะลายชาวบ้านก็ทอเป็นผืนแรกออกมาได้สวยมาก
ค่ะ
เออแล้วแล้วเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทางอำเภอทองผาภูมิสภาวัฒนธรรมทองผาภูมิเนี่ยเห็นดีกับเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วส่งเสริมให้เรากับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้
นี่แหละเพื่อเป็นที่รู้จักนะครับ อันนี้ก็คือทุกท่านคงทราบดีก็วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ท่านผู้ใหญ่ว่างก็ลองเชิญเชิญมาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเคยไปเที่ยวถ้ำหรือยังแต่ทีนี้
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ร่วมระหว่างจังหวัดกาญกับจังหวัดน่านนะครับเราก็จะเป็นข้าวซอย ข้าวซอยเส้นบุกนะครับพร้อมทานนะครับตัวนี้
ไปพาไปดูงาน พาไปดอยมูเซอร์